ตอนนี้ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมคะ อ่ายังไม่ได้แก่มากนะคะปีที่แล้ว <laughs> นะคะโครงสร้างนี้นะคะประจุบวกประจุลบเป็นเกลือเนาะเกลือคุณสมบัติเป็นอะไร สามารถทำอะไรได้บ้างเกลือฮะทำความสะอาดได้ไหมพวกซันไลต์สบู่พวกนี้เป็นเกลือนะคะเอ่อพวกนี้เป็นเกลือหมดเลยนะคะปฏิกิริยานี้เนี่ยก็ทำให้กรดอ่อนเป็นกลางเกลือก็คือกลางนี่แหละนะคะมีทั้งบวกมีทั้งลบก็เลยเป็นกลางภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า neutralization อ่า neutralization ก็คือปฏิกิริยาไม่ให้เกิดเป็นทั้งกรดไม่ให้เกิดเป็นทั้งด่างเป็นกลางนะคะก็ทำคุณสมบัติของเขาคือทำความสะอาดอะไรได้นะคะเป็นสบู่เป็นแชมพูเป็นยาสระผมน้ำยาล้างจานได้หมดเลยนะคะนะถ้าเห็นปฏิกิริยาอย่างนี้นะคะเราก็นึกถึงกรดกับด่างกรดกับด่างทำปฏิกิริยากันได้เกลืออันนี้เป็นเบสิกเลยนะคะแล้วก็ได้น้ำออกมาโอเคไหมนะคะนี่คือหนึ่งปฏิกิริยาละนะคะอันที่สองนะคะกรดคาร์บอกซิลิกถ้าทำปฏิกิริยากับโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือไบคาร์บอเนตนะคะโซเดียมคาร์บอเนตจริงๆก็เหมือนกับเป็นด่างเหมือนกันถูกไหมเออนี่ก็คือด่างเท่าแต่ว่าโซเดียมตัวนี้นี่มีไฮโดรเจนด้วยหรือเปล่าถ้ามีไฮโดรเจนอ่าก็เรียกว่าไบคาร์บอเนตแต่ตัวนี้จะมีไฮโดรเจนตัวนี้ไม่มีไฮโดรเจนก็เรียกว่าโซเดียมแล้วก็คาร์บอเนตได้เลยเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นด่างนะอ่าด่างเหมือนกันนะคะกรดทำปฏิกิริยากับด่างได้เกลือนี่ได้เกลือออกมาเหมือนกันนะคะเท่าแต่ว่าปฏิกิริยานี้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น neutralization นะคะตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าสารตั้งต้นมันเป็นคาร์บอเนตคาร์บอเนตก็คือ ซี โอ สาม ใช่ไหมนะตัวปลายก็จะได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์โผล่มาด้วยนะคะนะถ้าเป็นกลางเนี่ยมันจะจบกันแค่แค่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าเป็นกลางแต่พอดีเขามีคาร์บอเนตเนาะ ซี โอ สาม ก็จะได้คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะนะตัวนี้คาร์บอกซิลิกสามารถให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะคะโดยทำปฏิกิริยากับโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือคาร์บอเนตนะคะอ่าก็คือเหมือนด่างนี่แหละเนาะเพราะได้เกลือไงนะคะอ่าต่อมานะคะอันนี้ปฏิกิริยาที่สองนะเมื่อกี้คือกรดกับด่างทำปฏิกิริยากันแต่ว่าได้สารไม่เหมือนกันอันนึงได้ได้เกลืออีกอันนึงได้เกลือแล้วก็ได้คาร์บอนไดออกไซด์อันที่สองปฏิกิริยา reduction reduction คืออะไรแล้ว oxidation คืออะไรแล้วนะ oxidation ออกออกให้ใช่ไหมอ่าแล้วในปฏิกิริยานั้นสารของเราก็คือจะได้ออกซิเจนเพิ่มขึ้น ใช่ไหมคะรีรับ รับก็คือลดใช่ไหมคะออกซิเจนก็จะลดลงด้วยนะคะอ่าอย่างเนี้ย carboxylic acid ใช่ไหม C double O H นะคะถ้าใครจำได้ตั้งแต่แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์จำได้ไหมแอลกอฮอล์สามารถออกซิเดชันแล้วได้เป็นอะไร นี่เขาทำทำแลบแล้วใช่ไหม ของรังสีอะ แอลกอฮอล์ออกซิเดชันแล้วได้กลิ่นอะไร เอาอะซิติกเอา อ่าเปรี้ยวอ่าได้เป็นอะไร น้ำส้มสายชูใช่ไหมคะนั่นคือเอาเอทานอล เนาะทำปฏิกิริยาออกซิเดชันโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตใช่ไหม อ่าแล้วก็ได้ acetic acid นะคะ ทีนี้เราก็จะกลับไป เราก็จะเอา เอาที่เป็นกรด acetic acid นี่แหละนะคะอ่ากรดกรด กรด คาร์บอกซิลิกเนาะอ่าหมู่หมู่ functional carboxylic acid นี่แหละ กลับไปเป็นแอลกอฮอล์ นะคะอ่า พอเรา reduction ไปปุ๊บนะคะตัวเร่งปฏิกิริยาคือลิเธียมอลูมิเนียมไฮไดรด์นะคะ หรือหรือจะเป็นไดโบเมนก็ได้นะคะนะตัวนี้เป็นตัว reduction เป็นตัวเร่ง นะคะจาก O ที่เป็น C double O นะคะตัวนี้ก็จะ หายไปนะคะเพราะว่าเกิดการลด นะคะลดออกออกซิเจนลงนะคะได้เป็นแอลกอฮอล์นะคะ อ่าจากกรดเฮกซาโนอิกก็กลายเป็น เฮกซานอล นะ นะคะอ่าเราต้องตีกลับไปกลับมาได้ด้วยนะปฏิกิริยานะคะเพราะบางที มันไม่มีในแลบของเราเนาะ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเจอแล้วปรากฏว่า ตัวที่มันมาเร่งปฏิกิริยาเป็นตัว เร่ง reduction หรือเร่ง oxidation คุณก็ต้องรู้แล้วว่า ว่าตัวปลายทางเนี่ยน่าจะเป็นอะไรนะคะ นะนะปฏิกิริยา oxidation reduction นะคะ นะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นลิเธียมนะคะไดได โบเรนนะคะ ตัวนี้เนี่ยตรงกลางเนี่ยเราไม่ต้องดูเนาะสุดท้ายเนี่ยจะได้เป็นแอลกอฮอล์นะคะ โอ เอช นะคะ oxidation จะทำไปเรื่อย หรือ reduction ก็จะทำไปเรื่อยๆ ตามระยะเวลาของเขาเนาะ นะคะ นะอันนี้ก็ให้ดูภาพนะคะว่ามันสามารถเกิดปฏิกิริยาได้นะจาก ซี โอ โอ เอช นะ ซี โอ ที่คาร์บอนตรงนี้เนี่ยหายไปเนาะอันนี้ถูกลดรูปนะคะ นะโอเค ค่ะแล้วก็อีกปฏิกิริยาหนึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวไฮไลท์นะคะของกรดคาร์บอกซิลิกนะคะกับแอลกอฮอล์นะคะอ่าถ้ากรดนะอ่าคาร์บอกซิลิกทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์เกิดปฏิกิริยา esterification นะคะนะเขาจะเอาเอาไฮโดรเจนของตัวนี้ออกนะคะตัวนี้จะถูกตัดไปอ่าแล้วก็เอาเมทิลของแอลกอฮอล์ไปต่อท้ายนะคะอ่าไปต่อท้ายขบวนตรงนี้นะคะนะเวลาเขาอ่านชื่อเนี่ยเขาจะอ่านชื่อตัวที่มาแทนที่นะตัวแทนที่นี่คือมาจากแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะนี่คือเมทิลใช่ไหมอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็คือคาร์บอนสองตัวใช่ไหมคะจริงๆก็คือถ้าอ่านแล้วก็คือ acetic acid ใช่ไหมคะแต่ว่าพอมันเกิดเป็นเอสเทอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะไม่เรียก acid เขาจะลงท้ายด้วยเตตก็จะเป็นอะซิเตตนะเดี๋ยวเราอ่านชื่อหมู่แทนที่ก่อนก็กลายเป็นเมทิลอะซิเตตนะคะนะอ่าแต่ถ้าเป็น acetic acid กับเอทิลแอลกอฮอล์อ่าหมู่แทนที่ก็คือเอทิลใช่ไหมเอทิลก็ไปต่อท้ายนะคะต่อท้ายตัวนี้นะไฮโดรเจนหายไปไปไปต่อท้ายที่ไฮดรอกซีเนาะไฮโดรเจนหายไปนะคะตัวนี้ก็จะกลายเป็นหมู่แทนที่นะนะหมู่แทนที่ก็คือเอทิลอ่าตัวนี้ acetic acid ใช่ไหมก็กลายเป็นอะซิเตตนะคะแล้วก็ได้น้ำออกมาเนาะนี่คือปฏิกิริยาเอสเทอร์เอสเทอร์จะเห็นว่าลูกศรมันเป็นแบบนี้นะคะเอสเทอร์จะเป็นแบบนี้นะคะกลับไปกลับมาได้เนาะเอสเทอร์นะคะอ่าถ้าเราให้ความร้อนเรา heat เขาเนี่ยเขาก็จะกลับไปเป็นฝั่งนี้นะคะนี่เราจะกลับมาเป็นฝั่งนี้แต่ถ้าปฏิกิริยาปกติก็จะไปฝั่งนี้อ่าแต่ถ้าเขาเรา heat เราให้ความร้อนเขาจะกลับมาฝั่งฝั่งเดิมนะคะกลับไปกลับมาได้โอเคแล้วก็คาร์บอกซิลิกประโยชน์ที่เราเจอในชีวิตประจำวันเราเจออะไรบ้างส่วนใหญ่จะเป็นรสเปรี้ยวนะคะเจอไหมอ่าเดี๋ยว รสเปรี้ยวที่เพื่อนบอกเมื่อกี้อะไรนะน้ำส้มสายชูใช่ไหมคะเปรี้ยวดีไหมได้กลิ่นแล้วก็รู้เลยไหมเปรี้ยวจี๊ดเลยใช่ไหมคะอ่าหรือรสเปรี้ยวอื่นๆนะเปรี้ยวมะนาวเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะส้มมันมะขามอะไรเงี้ยรสเปรี้ยวได้หมดเลยอันนั้นคือรสเปรี้ยวอันนี้เราเราเรารู้อยู่แล้วนะเพราะว่าคำว่า acid อะหรือถ้าเราเดานะเราไม่รู้ความหมายอะไรอย่างเงี้ย acid มันเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะมันเป็นกรดเช่นอะไรเหม็นเปรี้ยวใช่ไหม <laughs> เหม็นเปรี้ยวนี่ใช่ใช่กรดอะซิติกได้ไหม ไม่ใช่นะคะ ใครที่เหม็นเปรี้ยวเนี่ย <laughs> ไม่เกี่ยวนะ อันที่สองอ่าจะเป็น acid เหมือนกันมี C O O H เหมือนกัน ก็คืออะไร พวก fatty acid fatty acid คืออะไรคะกรดไขมันเนาะถ้าใครยังจำได้นะสูตรโครงสร้างของ fatty acid นะคะ มีมี C O O H เหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้มีรสเปรี้ยวนะ ไขมันนะคะกรดไขมันไม่มีรสเปรี้ยวนะ แล้วก็กรดน้ำส้มสายชู อันนี้ อันนี้เราก็ทราบอยู่แล้วนะคะ เป็นกรดแก่ไหมน้ำส้มสายชู ไม่แก่เนาะ เราสัมผัสได้เนาะ ยังไม่โดนยังไม่ไม่ไม่อะไรมากนะคะ นะคะ ไม่เหมือนเอ่อกรดไฮโดรคลอริกนะ อันนั้นสัมผัสได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ มัน burn นะคะ <laughs> ซัลฟูริกก็ไม่ได้นะคะนะอันนี้กรดแก่ของเรานะคะอ่าแล้วก็มีกรดอีกอันหนึ่งนะคะกรดฟอร์มิกนะหรือ methanoic acid นะคะ ตัวนี้เนี่ยมักพบในผึ้งในมดอ่าเขาใช้มาเป็นอะไร มาใช้มาเป็นสารช่วยให้เนื้อยางนะรวมตัวกันเป็นก้อนนะคะ เนื้อยางเนื้อยางดิบอะรวมตัวกันเป็นก้อนนะคะ ส่วนใหญ่ใช้ในอุตสาหกรรมฟอกหนังนะคะ แล้วก็ย้อมผ้านะคะ นี่คือใช้ formic acid นะคะอ่าไม่ใช่กรดฟอร์มิกอ่า formic acid ก็ได้นะคะอ่าหรือไอไอ ไอยูเพกเขาเรียก methanoic acid นะอ่าต่อต่อไปนะคะ ตัวนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยิน เอ เอช เอ เคยได้ยินไหมอ่าใช้ทำอะไรคะอ่ามีหลายคนทราบนะคะทาผิวหน้าใช่ไหมคะ แก้อะไรเอ่ย แก้สิว แก้ฝ้าได้ไหมอ่าแล้วรู้ไหมว่าใช้ เอ เอช เอ แล้วผลเป็นยังไง
ดันสิว
หน้าบาง หน้าบางนะคะ ใครที่แบบใช้ เอ เอช เอ แล้วก็ไปออกแดดโดยไม่ทา sunblock คุณอาจจะได้ฝ้าแถมมาด้วยนะคะอ่าหรือบางคนเป็นฝ้าใช้ เอ เอช เอ แล้วมันทำให้ผิวหนังมันบางไง ไอ้ที่มันอยู่บนสุดแล้วมันดำอ่ะ มันก็จะลอกลอกลอกออก ด้วยความที่มันบางแล้วเราไปเจอ ยู วี ใช่ไหมคะอ่า อันเนี้ยก็ต้องต้องใช้ sunblock ร่วมด้วยนะคะนะพวกกรดผลไม้อะไรต่างๆนะคะอ่ากรดกรดจากนมเปรี้ยวเนี่ยแลคติกก็ได้ glycolic acid ก็ได้นะคะ phthalic เนี่ยอยู่ในแอปเปิลนะคะ แล้วก็ นะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะ พวกกรดผลไม้เนี่ยเราจะเรียก เอ เอช เอ นะคะเอ่อถ้าไปใครไปอยู่ในคลินิกเสริมความงามอ่ะ เขาก็จะเป็นคอร์สเลยนะ ใช่ไหมอ่าใช้ เอ เอช เอ ลงก่อน แล้วก็เอาอุ่นๆ ไอ้น้ำอุ่นๆ นะคะ ขยายรูขุมขนใช่ไหมทาครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีหลายเรื่องราวนะคะนะอันนั้นคือจบไปเป็น carboxylic acid นะ ต่อไปเอสเทอร์เอสเทอร์ก็ไม่ไม่ยากนะคะเอสที่ที่เราเรียนคู่กันเพราะว่าเขาเป็นไอโซเมอร์กันเนาะแต่ละคู่แต่ละคู่นะคะแอลกอฮอล์นี่เป็นไอโซเมอร์กับอะไรอีเทอร์ใช่ไหมคะอ่าแอลดีไฮด์เป็นเป็นไอโซเมอร์กับคีโตนใช่ไหมอ่าอันนี้คาร์บอกซิลิกกับเอสเทอร์เขาเป็นไอโซเมอร์กันนะคะอันนี้ไม่ไม่ถามแล้วนะไอโซเมอร์คืออะไรนะคะน่าจะน่าจะตอบได้นะคะอันนี้เอสเทอร์เนี่ยเป็นไอโซเมอร์กับ carboxylic acid แต่หมู่เขาเรียกหมู่ functional เขาเรียกอะไรเขาไม่เรียกคาร์บอนิลใช่ไหมคะก็ไม่เรียก <coughs> คาร์บอกซิลนะเขาเรียกอะไร alkoxy ใช่ไหมคะ alkoxy carbonyl นะคะ alkoxy carbonyl นะคะ ตรงนี้เป็นหมู่ functional ที่ไม่มีตัว H ใช่ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนตัว H เป็น R นะคะ เดิมเนี่ยถ้าเป็นคาร์บอกซิลิกเนี่ยจะต้องเป็นตัว H แต่ตอนนี้เป็น R แทนนะคะนะอ่านี้สูตรก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ มีออกซิเจนสองตัวนะคะ หมู่แทนที่ก็แล้วแต่เป็นไฮโดรเจน แอลคิลหรือว่าแอลริลก็ได้นะคะนะปฏิกิริยาหลักเลยนะคะเอสเทอร์เนี่ยเขาจะมาจากปฏิกิริยานี้ esterification นะคะอ่านะอันนี้คือคือสารของเราเนาะสารของเราเนี่ยจะลงด้วยคำว่าอะเตตนะคะอะซิเตตอะซิเตตนะคะอ่าหรือว่าลงด้วยซิเตตเนาะก็จะมาจากสองตัวก็คืออะไรคาร์บอกซิลิกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็แอลกอฮอล์ตัวหนึ่งนะคะพอทำปฏิกิริยากันปุ๊บอย่าลืมว่าหมู่แทนที่เนี่ยนะคะของแอลกอฮอล์เนี่ยจะมาจับกับ O นะของ carboxylic acid นะคะก็จะกลายเป็นหมู่แทนที่อ่านชื่อหมู่แทนที่ก่อนเป็นเอทิลตามด้วย acetic acid แล้วก็ลงด้วยเตตลงท้ายนะคะแล้วก็ได้น้ำเนาะเดี๋ยววันนี้รังสีจะได้เตรียมนะคะได้ดมกลิ่นจนจมูกบานเลยแหละ <laughs> อะไรนะคะ ตอนนี้จมูกเริ่มไม่ดีแล้วใช่ไหม ไม่รู้นะ ต้องพยายามดมหน่อยนะคะ นะ เออ หลักการก็มีแค่นี้นะคะ carboxylic acid กับแอลกอฮอล์นะคะ เนี่ย ก็ตัวนี้ก็ยุบหายไป อ่า แล้วก็เป็น R นะคะ ตัว R เนี่ยมาต่อท้ายออกซิเจน อ่า ก็จะได้เป็นเอสเทอร์นะคะ นี่คือเอสเทอร์ที่เราต้องการ เนาะ เขาเรียกว่าปฏิกิริยา esterification นะคะ อ่า ทีนี้การเรียกชื่อนะคะ เหมือนที่อาจารย์บอกไปมันจะลงด้วยคำว่า ate ใช่ไหม เปลี่ยนจาก ic ic ก็คือคาร์บอกซิลิกใช่ไหมคะ อ่า เราต้องดูก่อนคาร์บอกซิลิกเขาชื่ออะไรนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น ate แทนนะคะ ate แทน อ่า ไม่ได้เป็นโรคเอดนะ เป็น ate นะคะ อ่า นะคะ อ่า อย่างกรณีนี้นะคะ ตัวนี้เราต้องรู้แล้วนะ นี่เราเจอบ่อยมากนะ acetic acid ใช่ไหม คาร์บอนสองตัวใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง นะ ทำปฏิกิริยากับคาร์บอนตัวเดียวที่เป็นแอลกอฮอล์ก็คืออะไร เมทานอล นะคะ ได้เป็นอะไร เมทิลอะซิเตต ถูกไหม อ่า เราเห็นสมการแล้วเราต้องดูว่าตัวนี้คือเมทิล แล้วก็ตามด้วยอะซิเตตนะคะ แล้วก็น้ำ แล้วก็เวลาเราเขียนปฏิกิริยา อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ไปทางเดียวไม่ได้นะ หักคะแนนนะคะ ต้องเขียนไปกลับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันระหว่าง acetic acid กับเอสเทอร์ ใครน่าจะมีจุดเดือดมากกว่ากัน คิดว่าใครมีจุดเดือดมากกว่ากัน เอสเทอร์หรือคาร์บอกซิลิก คาร์บอกซิลิกเพราะว่าอะไรคะ เพราะมันยาว ฮะ อะไรนะคะ อีกนิดนึง เกือบจะถึงอาจารย์แล้ว มาจากข้างบนมันก็ส่งสารมาจากข้างบน <laughs> อะไรนะคะ อ่า ใช่ไหมคะ อ่า นั่นคือคาร์บอกซิลิกใช่ไหม มีทั้งสองหมู่เลยนะคะ คีโตนก็คือคาร์บอนิลใช่ไหม อ่า แล้วก็แอลกอฮอล์ ส่วนเอสเทอร์เนี่ย มีคาร์บอนิล มี O ใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะ O จับกับ R นะ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ โอ เอช นะ ถูกไหม เออ เขาจะไม่แข็งแรงเท่า โอ เอช ที่เป็นที่ได้มาจาก hydroxy group โอเคไหมคะ นะ อ่า เอสเทอร์จะมีจุดเดือดต่ำกว่านะคะ อ่า เพราะว่าอย่าลืมว่า carboxy group เนี่ยเขามีอะไรเขามีพันธะไฮโดรเจนยึดเหนี่ยวอยู่นะ เอสเทอร์เนี่ยพอไม่มี hydroxy group เป็นไง ก็จะไม่ใช่แล้วนะคะ นะ อ่า ถ้าเราเทียบก็อย่างที่บอกนะคะ อ่า ตรงนี้คือเอสเทอร์นะคะ ถ้าเราเอาสูตรโมเลกุลมาเนาะ สูตรโมเลกุลเดียวกันนะ คาร์บอกซิลิกกับเอสเทอร์นะ นะคะ แต่ แต่สูตรโครงสร้างไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้อาจจะโดนอาจารย์หลอกนะ ระวังนะ <laughs> นะคะนะดูซิเห็นไหมจุดเดือดก็ไม่เท่าและสูงนะคาร์บอกซิลิกเนี่ยพูดโอ้โหเป็นร้อยเลยนะคะแต่ว่าเอสเทอร์ในขณะที่ยังอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ นะคะ เจ็ดสิบแปดสิบ นะคะ นะอ่าแต่ว่าที่เหมือนกันก็คือจำนวนอะตอมคาร์บอนเพิ่มขึ้นจุดเดือดก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่าส่วนที่ไม่มีขั้วเพิ่มขึ้นใช่ไหมอ่าการละลายน้ำเป็นไงคะ ก็จะลดลงเมื่อจำนวนคาร์บอนเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ โอเค นะอ่าแล้วก็ปฏิกิริยาของเขามีแค่อันเดียว ของของเอสเทอร์ก็คือปฏิกิริยาเอ่อตอนตอนต้นน่ะเป็นเรื่องของการเกิดเอสเทอร์นะเขาเรียก esterification นะคะแต่ถ้าเป็นเอสเทอร์แล้วนะคะนี่คือเอสเทอร์แล้ว นะคะปฏิกิริยาเขามีอย่างเดียวก็คือ มันต้องกลับไปกลับมาใช่ไหมทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วก็กลับไปแล้วก็แตกตัวเป็นอะไรคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์เหมือนเดิม แค่นั้นเองเขาเรียกปฏิกิริยานี้ว่าอะไรถ้ามีน้ำมาเกี่ยวข้อง ไฮโดรไลซิสนะคะไฮโดรไลซิสก็คือน้ำเนี่ยทำหน้าที่แตกตัว lysis แปลว่าแตกตัว hydro แปลว่าน้ำน้ำตัวนี้ก็คือ เอช ทู โอ แค่นี้เองนะคะนะเพราะว่ากลับไปกลับมาอยู่แล้วนะ acetic acid ก็กลับไปเป็น อะทิลอะซิเตตก็จะเป็น acetic acid กลับเป็นเอทานอลนะคะ อ่านะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้